คนดังๆก็มีหลายคดีค่ะหนึ่งในนั้นก็คือคุณพิงกี้แห่ง
ครับ เออ
Forex 3D นะคะก็ทราบกันว่าเธอออกมาจากเรือนจำไปเรียบร้อยแล้วแต่ก็ติดกำไล
โอครับ
EM อยู่
เออ ครับ
ล่าสุดเธอก็ไปร้องต่อศาลค่ะว่ากำไล EM เนี่ย
อืม
มันทำให้ถ่ายภาพถ่ายแบบเล่นละครหรือว่าทำการแสดงในวงการเนี่ยไม่สะดวกเลยให้ศาลถอดกำไล
อืมครับ เออ อื
EM ค่ะนี่ค่ะคุณพิงกี้นะคะก็บอกว่าตอนนี้ศาลอนุญาตปลดกำไล
มครับ เออ
EM คุณพิงกี้แล้วค่ะคุณพิงกี้เป็นจำเลยในคดี Forex 3D นะคะเมื่อวันที่ 31 ไปรายงานตัวตามนัดครั้งที่ 2 แต่เมื่อวันที่ 30 เนี่ยค่ะ 30 ที่ผ่านมานะคะก็ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวศาลก็ตีราคาประกัน
อืมครับ
5 ล้านบาทนะคะแล้วก็ห้ามเดิน้ทางออกนอกราชอาณาจักรหากเปลี่ยนที่อยู่ก็ต้องแจ้งศาลภายใน
โอ อื
7 วันนะคะแล้วก็ติดกำไล
มครับ
EM เนี่ยก็ต้องทำให้ออกตอนนี้ก็คือเอากำไลออกแล้วแล้วก็รายงานตัวทุกเดือนนะคะกำไลพอเอาออกแล้วเนี่ยก็สะดวกกับการรับงานแสดงแล้วก็หารายได้ศาลมีคำสั่งอนุญาตในทันทีค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้คุณพิงกี้ไม่มีกำไลติดอีกต่อไปแล้วนะคะเมื่อช่วงเช้าวันนี้เองนะคะที่ศาลอาญารัชดาภิเษกอนุญาตให้นางสาวสาวิกาชัยเดชหรือว่าคุณพิงกี้มาถอดกำไล
เออ อืมครับ เออ อื มครับ
EM ได้นะคะในส่วนของความผิดก็ยังอยู่แล้วค่ะแต่เรื่องนี้เองค่ะเรื่องที่ศาลมีเมตตาว่าให้ถอดกำไลได้เนี่ยมีเสียงกระเพื่อมมาจากหลายๆท่านที่บอกว่ามันถูกหรืออะไรยังไงสมควรไหมนะคะก็เราก็ไม่ก้าวล่วงศาลหรอกค่ะแต่ก็มีหลายคนนะคะที่ยังติดกำไล
อื มครับ โอ้
EM อยู่ก็บอกว่าจะมาร้องขอต่อศาลให้ถอดได้หรือไม่เพราะว่าทุกอาชีพกำไล
อื มครับ
EM มันก็เป็นอุปสรรคในการทำงานทั้งนั้นค่ะ
เออ อ้าวครับ
คุยโขมงบ่าย 3 โมง คุยโขมงบ่าย 3 โมง